ในคลิปกูแน่
กูจะบ้า
อีนั่นนั่นม่วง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  โอ้ ไผ่ elimination ไผ่ eliminate โอ้ยสีส้ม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 
เจ๊หนูผูกมิตรกับผู้ชายอยู่อะไรเนี่ย
ทำไมมันทำไม
ไว้มึงลวกได้เหรอ
ใช่ ฟ้า นี่นะวะ
แล้วมีแค่สองที่อ่ะมึง
ไว้ไว้
มึงเราแยกเฉดสียากด้วยนะ อีฟ้าแต่แกคือแยกเฉดสียากยาก
โอ้โหช็อตเมื่อกี้กูมองไม่เห็นนะ ชมพู
ว้าย
ฉันจะวิ่งทันไหมไว้อีไผ่ทันได้ไงวะ อืมชมพูชมพูอ่อนน่ารักจัง
พิงพิงแยก <laughs> พิงแยกเฉดสีไอ้
เฉกฉีเฉกฉีเหรอ
เฉดสี
คนแรกมันวิ่งไปเอามันอยู่ตรงกลางด้วยเหรอ
อืม
มองไม่เห็นตรงกลาง
แยกเฉดสี
ฉันมองไม่เห็นอันตรงกลางอ่ะ โหมีเพื่อนอยู่ผิดสีมีเพื่อนอยู่ผิด
อืม
อุ๊ย
สี
โอ้โหมึงคนลุก
โอ้โหทำไมรอบนี้สีฟ้าเยอะจังอะ น้อยนะเว้ย โอ้โหสีส้มแยกยากมาก
มีคนตายเหรอคะไว้
โอ้โหอันนี้สีโอ้ขาวฉันตายคนแรกเลยค่ะ
อู้
อุ้ย บ้ามาคู่พร้อมกันเลยอีสองคนนี้ อีสองคนนี้ตายพร้อมกันเลยรู้เลยว่าเป็นคู่รักกัน
เอามันแบบมึงมันไม่ได้หายากไม่อยู่
จบ
เออคู่รักกันแบบม้า
ขวา
ม้าในแมปของอีพีดอะ
โอ้โห
มาแล้วทำไมอีพีด่าควายอ่ะพี่เกีย
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยสีเขียวเป็นเฉดเดียว จบแล้วมีคนชนะแล้ว
อุ้ยมึงเมื่อกี้ยากมากเมื่อกี้ที่มันเป็นแบบหลายๆบล็อก
มือนะคืออยากจะบอกว่าสีเขียวมันมีสองอันอะ
เออสองเฉดเฉดอ่อน แต่ว่ามันดีตรงที่มันมีแบบบอกเลยนะแบบเออ
เดี๋ยวจบตอนนี้เราไปเล่นเดดไลน์กันดีกว่า
ไปจบตอนนี้กูขอไปต้มไข่ต้มแดกกับข้าวเจ้าแล้วก็ราดซอสแม็กกี้ได้ไหม
เล่นอันนี้
อุ๊ยยูกินซอสแม็กกี้หรอ
ซอสแม็กกี้ดิกูเคยเจอแบบเพื่อนแดกไข่ดาวกับซอสมะเขือเทศคืออะไรวะ
ฉันกิน ซอสภูเขาทองอ่ะฉันรู้สึกแม็กกี้มัน ไม่เข้มข้นเท่าภูเขาทอง
อืมกูโดนเลี้ยงมาด้วยแม็กกี้อ่ะแบบว่าตอนเด็กๆอ่ะมันคิดถึง แต่โตมาก็แดกภูเขาทองแหละแต่พอจำได้อ่ะ
อืม ในใจยังคง คิดถึง ดอกสีดำหายากมากอืม สีดำหายากมาก ฟ้าอืมกูอยู่ใกล้ๆเลย กูอยู่ใกล้ๆเลยสีฟ้า ลง
เฮ้ยเขียมันฟอ
น้องปดโยฟ้าแล้วเย่เฮน้องปดปรู
กูอ่ะเนี่ย purple แล้วนะมึง
อ๋อมึงกูกระตุก มึง มึงกูกระตุกกูวิ่งไปไม่ได้
อันนี้ purple แล้วนะอีเหี้ย
เรด
เยอะ เอฟ
purple อ่อนอ่ะ แล้วทำไมกูเหงาอย่างนี้อ่ะ
ไม่ต้องห่วงนะตามเมื่อกี้จะมีคนเหงาเลยโอ้ยสีส้ม อยู่ด้วย
อันนั้นเหลืองครับพี่
มึงก็อยู่กับกูนี่
ไม่ผู้ชาย
เดี๋ยว
กูนึกว่าตอนมึงตายตอนหมดมึงกระตุก
น้ำเงิน
อันนี้ม่วงแล้วมึงม่วงอ่อนอ่ะ
ชมพูอยู่ไหนอ่ะอ๋ออยู่ข้างหลัง อุ้ยตายไปแล้วสองกี่คนอ่ะคนเดียวเหรอ สีม่วงเข้ม
อู้
น้ำเงินน้ำเงิน
อุ๊ยมีคนไปเลย
ไผ่ผีมึงยังอยู่อีกเหรอ
ยังอยู่ดิ
ยังอยู่อีกเหรอ
อ่ะ
ติ๊ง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 
เต็งหนึ่งหนึ่งเต็งเต็งโอ้ยสีเทาอยู่ไหนอะอ๋อตุกอ๋อมึงกูกระตุกกูกระตุก
ว้าว อีพอรู้เลยอ่ะ
มึงกูหันซ้ายหันขวาแล้วกูกระตุกอ่ะ
ว้าย
อ้าว
มึงกูโดนกดย่อ
เอา
กูกดย่อแล้วเดินไม่ไปอ่ะ
เดี๋ยวอยู่ในเดี๋ยวดูในคลิปในกระตุกฉ่ำ นี่ไง สเลออยากใส่เซนเตอร์แพ็ก
มึงดู